ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เสียงสุดท้ายจากคลองแสนแสบ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในเขตบางกะปิ กรุงเทพ เวลานั้นฝนเพิ่งหยุดตก ถนนเปียกชื้น และคลองแสนแสบก็เต็มไปด้วยสายน้ำที่ขุ่นคลักไหลเชี่ยว ต้น วัย ยี่สิบห้า ปี เด็กหนุ่มที่เพิ่งเข้ามาทำงานที่กรุงเทพไม่ถึงปี บอย เพื่อนสนิทที่อยู่หอพักเดียวกัน และป้าแดง แม่บ้านวัยกลางคนของหอพัก ซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มานานกว่า ยี่สิบ ปี ต้นกับบอย เป็นเพื่อนที่ตัวติดกัน วันนั้นทั้งสองคนเพิ่งกลับจากการดื่มเล็กน้อย แถวซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ระหว่างทางเดินทางกลับหอ ต้นเดินเลียบคลองแสนแสบ พวกเขามักใช้เส้นทางลัดที่ต้องเดินเลียบคลอง เพราะมันเร็วกว่าอ้อมที่ถนน แต่คืนนั้นเอง มีบางอย่างที่แปลกกว่าทุกวัน บอยเล่าว่า ขณะที่เดินผ่านสะพานไม้แคบๆ ที่เชื่อมระหว่างสองฝั่งคลอง ต้นหยุดกระทันหัน แล้วพูดเสียงเรียบๆว่า เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะไหม บอยบอกว่าเขาไม่ได้ยินอะไรเลย มีแค่เสียงน้ำกับเสียงไกลๆของเรือ แต่ต้นกลับยืนจ้องไปที่ผิวน้ำแล้วพูดว่า มีเด็กผู้หญิงอยู่ตรงโน้น เขาชี้ไปท่าน้ำเก่าๆที่ร้าง ไม่มีใครใช้งานมาหลายปี เป็นจังหวะเดียวกับที่บอยหันไปดู แล้วก็ไม่เห็นใคร ต้นเดินเข้าไปใกล้ๆท่าน้ำ ทันใดนั้นเอง เสียงแกรบดังขึ้น ต้นหายไปต่อหน้าต่อตา บอยวิ่งเข้าไปดูทันที พบแค่เสียงน้ำวนเบาๆ กับรองเท้าของเขาข้างหนึ่งลอยอยู่ กู้ภัยมาใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าจะเจอร่างของต้น แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งกู้ภัยขนลุกคือ ต้นมีรอยข่วนเต็มคอ เหมือนถูกใครลากลงน้ำ ทั้งที่จุดนั้นไม่มีอะไรเลย ไม่มีเศษไม้ ไม่มีเศษเหล็ก และเป็นน้ำตื้นๆ หลังงานศพของต้นผ่านไปเพียงสามวัน บอยเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าในหอพัก ได้ยินเสียงเคาะประตูตอนตีสาม ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อจากระเบียง ทั้งที่อยู่ชั้นสี่ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาเห็นเงาคล้ายต้น ยืนมองมาจากฝั่งริมคลอง เงานั้นยกมือขึ้นช้าๆ แล้วชี้ไปที่ท่าน้ำตรงที่ตกลงไป บอยตัดสินใจไปเล่าเรื่องนี้ให้ป้าแดงฟัง ป้าแดงนิ่งไปนาน ก่อนจะพูดว่า คลองแสนแสบเส้นนี้ เมื่อสิบกว่าปีก่อน มีเด็กผู้หญิงจมน้ำตายตรงบริเวณนั้นพอดี เด็กคนนั้นชื่อแป้ง อายุแค่เจ็ดขวบ วิ่งเล่นริมคลองแล้วพลัดตกไป แม่ของเธอกระโดดลงไปช่วย แต่ช่วยไม่ทัน ศพเธอลอยมาติดท่าน้ำเก่าๆตรงที่ต้นชี้วันนั้น ว่ากันว่าวิญญาณของเด็กผู้หญิง มักปรากฏตัวให้เห็นในคืนฝนตก โดยเฉพาะกับผู้ชายที่มีบุญสัมพันธ์กับเธอ หรือพูดง่ายๆคือ มีวาสนาผูกพันตั้งแต่อดีตชาติ และผู้ชายเหล่านั้น มักจะจมน้ำในแบบเดียวกัน บอยเริ่มรู้สึกตัวเองตกเป็นเป้าต่อไป แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในคืนที่บอยตัดสินใจจะออกจากหอพัก เขาได้ยินเสียงเคาะประตูแรงมากๆ เขาเปิดมันออก ไม่มีใครเลย แต่ที่หน้าประตูมีกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือหวัดๆว่า กลับไปอยู่ด้วยกันสิ ที่เดิม บอยไม่เคยหายตัวไป แต่หนึ่งอาทิตย์ถัดมา เด็กวินเรือแจ้งว่า เห็นชายคนหนึ่งกระโดดน้ำเองตอนตีสอง หน้าเหมือนคนที่ตกคลองไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน เจ้าหน้าที่ไม่พบร่างบอย ทั้งที่งมหามาหลายวัน แต่ป้าแดงกลับได้กลิ่นน้ำคลอง อยู่หน้าประตูห้องบอยทุกคืน ยาวนานถึงหลายเดือน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ